ฤกษ์แล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธีได้กรุณาประกอบพิธีเปิด งานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคาย และงานกาชาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองคาย ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ท่านหัวหน้าส่วน ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานการศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำภาคเอกชน พ่อค้าประชาชน พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายและแขกท่านผู้มีเกียรติ ตลอดจนน้องๆ นายรำ นางรำ นางสาวรำ เด็กรำทั้งหลายนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคายและงานกาชาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ อนุสาวรีย์ปราบฮ่อที่อยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลาย เป็นสถานที่บรรจุอัฐิของทหารกล้า ผู้พลีชีพในสงครามปราบโจรฮ่อ หรือกบฏไท่ผิงผู้รุกรานประเทศ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ซึ่งพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้ากรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ได้รับโปรดเกล้าให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคตะวันออก โดยเมื่อเสร็จสิ้นสงครามแล้ว ทรงมีพระราชดำริให้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ชนรุ่นหลัง ที่จะได้ถือเป็นแบบอย่างและระลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ของเหล่าทหารกล้า และบรรพบุรุษพี่น้องชาวหนองคาย ในการปกป้องอธิปไตยอธิปไตยของชาติ ให้ดำรงอยู่ตลอดมา ชาวจังหวัดหนองคายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ได้ร่วมกันจัดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปี จนเป็นประเพณีที่สำคัญของจังหวัด และที่สำคัญประการหนึ่ง เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าวีรชน ผู้เสียสละในวีรกรรมปราบฮ่อ และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีการตั้งเมืองหนองคาย เมื่อครั้งรัชสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม นอกจากนี้จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว เปิดโอกาสให้มีการค้าขายของกลุ่มผู้ผลิตรายย่อย กลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ โอท็อป และกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆ ซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจฐานราก ที่ได้มีพื้นที่ได้จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของตน ตลอดจนเป็นการจัดหารายได้ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย เพื่อใช้ในภารกิจช่วยสังคม และสาธารณกุศลในพื้นที่ของจังหวัดเรา จากความร่วมไม้ร่วมมือและร่วมใจในการจัดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ นับเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ที่ให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายอย่างแท้จริง ที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยการร่วมไม้ร่วมมือการมีส่วนร่วมและสร้างสรรค์ของทุกภาคส่วน ผมขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ บารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระไสยและดวงวิญญาณวีรชนแห่งอนุสาวรีย์ปราบฮ่อได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายทุกท่าน และผู้ที่มาร่วมงานทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสมสิ่งใดให้สมความปรารถนา โดยเฉพาะในสิ่งดีงาม ขอให้สมประสงค์โดยทั่วหน้ากัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้กราบขอบคุณครับ
ณ โอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ ลั่นฆ้องเปิดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคาย และงานกาชาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนเชิญครับ ครับสำหรับพิธีเปิดงาน ฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีเมืองหนองคาย และงานกาชาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธี บวงสรวงบายศรีเมือง ขออนุญาตส่งต่อให้กับทางวัฒนธรรมครับผม
ครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธี บายศรีเมืองหนองคาย โดยจะได้เชิญแขกท่านผู้มีเกียรติตัวแทนประชาชนชาวจังหวัดหนองคายเข้าประจำยังทิศทั้งสี่ทิศ ดังลำดับต่อไปนี้ท่านราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยท่านนงลักษณ์สุนหัว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายประจำ ทางด้านทิศเหนือ ท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านทัศนาวันวิริยานภาภรณ์ รองนายกเหล่ากาชาดประจำจังหวัดหนองคายประจำยังด้านทิศตะวันตก ท่านชาญชัยคงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านอ้อมขวัญคงทัน รอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายประจำยังด้านทิศใต้ และท่านยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และท่านธนัฐฐาศรีตบุตรประจำยังด้านทิศตะวันออกขอเรียนเชิญครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณดนยาศรีตบุตร อัญเชิญมาลัยขวัญเมือง มอบให้แขกท่านผู้มีเกียรติตัวแทนประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย ประจำทิศทั้งสี่ทิศ เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะครับ ได้โยงเชือกสายสิญจน์จากบายศรีเมืองให้กับท่านผู้มีเกียรติดังกล่าวครับ ทั้งสี่ทิศนะครับ
บัดนี้พร้อมที่จะประกอบพิธี บายศรีเมืองหนองคาย เป็นลำดับต่อไป บัดนี้จะได้อัญเชิญเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาสโมสร ช่วยในพิธีบายศรีเมืองหนองคายเป็นลำดับต่อไป สา ธุ ภริตวานะเมตังสา เมตาปทันตังกวิขิตาจินตังปริตังพนันโต สักเค กาเมจรูปเปคิริสิภรตเตจันตริ